เคล็ดลับ ปัจจุบันอารมณ์ การเจริญวิปัสสนาที่เรียกว่าปัจจุบันอารมณ์นั้นมีเคล็ดลับอยู่ที่ ใจ พักผ่อน ใจที่ไม่ต้องการอะไร ใจที่ไม่ต้องการอะไร จะว่างๆ อยู่กับเนื้อกับตัว ยกตัวอย่างลมโชยมากระทบผิวกาย ใจที่อยู่กับเนื้อกับตัว ก็จะรู้ตัวขึ้นมามีสติปัญญาขึ้นมาเองว่า มีลมมากระทบตัว แต่ ไม่ต้องใช้ภาษา กำกับ หรือทำความเข้าใจ ปล่อยให้ว่างๆอย่างนั้นเลย ปล่อยให้ว่างๆไม่ต้องบอกให้ธรรมชาติ เป็นผู้บอก ภาษาในใจ ให้ หยุดเลย ใจที่ ต้องการพักผ่อนนั้น จะเหมือนกับท่าศพอาสนะ ที่ เป็นท่าพักผ่อน แม้มีร่างกายที่ มีวิญญาณอยู่ก็ราวกับ ร่างกายไร้วิญญาณ มีกายมีใจอยู่ แต่ก็ ไม่คิดอะไรไม่อยากได้อะไร จึงเหลือแต่กายกับความรู้สึก ความรู้สึกสดๆอยู่กับร่างกายที่กำลังยืนกำลังเดิน กำลังนั่งกำลังนอน อยู่กับเนื้อกับตัวก็เป็นการฝึก ขณิกสมาธิในชีวิตประจำวันหรือช่วงใดช่วงหนึ่ง ในชีวิตประจำวันได้แล้ว อยู่กับลมหายใจก็ได้ อยู่กับกายยืนเดินนั่งนอนก็ได้ อยู่กับอิริยาบถย่อยๆทั้งหลายของกายก็ได้ ปล่อยไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ให้ไปเอง แต่ ให้ยึดหลักอยู่ว่า พักผ่อนเหมือนนอนพักผ่อน นั่งพักผ่อนเดินพักผ่อน ยืนพักผ่อน เรียกว่าฝึกคณิกสมาธิของวิปัสสนา ให้เหลืออยู่แต่ ธรรมชาติ สดสด ที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเอง ไม่ต้องทำอะไรเอ่ยไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย เราไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ธรรมชาติจะ ดูจะรู้เองจะสังเกตเอง จะมีสติปัญญาขึ้นมาเอง เมื่อ วางใจเมื่ออยู่ กายใจอยู่ อย่างที่ ว่ามานี้ สาระสำคัญของท่าศพอาสนะก็คือ นอน นอน ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เหลือแต่กายกับใจสดๆอยู่ด้วยกัน ไม่ต้องไปทำอะไรให้อยู่ด้วยกันหรอก ก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว ไม่ต้องไปพยายามอะไรเลย พักผ่อนพักเหนื่อย เหนื่อยมามากแล้ว ทั้งชีวิต พอ พอก่อนเถอะพักผ่อนก่อนเถอะเหนื่อยนักพักก่อน เหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้ว ต้องการพักผ่อนควรจะพักผ่อน ผ่อนคลายตั้งแต่ ศีรษะตา จมูกคอ ไหล่แขน บริเวณลำตัว เอว ขา เข่า ลำแข้งเท้า มือทั้งสองข้างผ่อนคลาย ปล่อยวางไปกับพื้น ใจก็ไม่ต้องคิดอะไร ให้เข้าใจความว่างๆให้คุ้นเคยกับความว่างๆทั้งกายทั้งใจอย่างนี้ ไม่มีคนนั้นคนนี้ไม่มีเรา ไม่มีของของเราไม่ต้องห่วง จางคลาย ความเป็นเรา ความเป็นคนนั้นคนนี้สัตว์บุคคลตัวตน เราเขา ปล่อยความเยื่อใยห่วงใยกังวล ถึงคนสิ่งของ เราเขา ต่างๆให้หมด พักผ่อน เป็นการให้ประโยชน์กับ ชีวิตของ รูปนามขันธ์ห้านี้ กายใจนี้ ได้พักผ่อน พักเหนื่อย ได้มาอยู่กับตัวเอง ได้เข้าใจตัวเอง เขาเป็นธรรมชาติให้เขาอยู่กับธรรมะ ให้เขาอยู่กับธรรมชาติ เป็นธรรมชาติบำบัด บำบัดกายบำบัดใจ เมื่อกายใจ อยู่ด้วยกันสดสดอยู่ด้วยกันอย่างนี้แล้ว จะมีความรู้สึกผ่อนคลายสบาย ให้อยู่กับความรู้สึกที่สบายสบายสบาย นั้นไปเรื่อยๆ อยู่กับความรู้สึกสบายนั้นไปเรื่อยๆ อยู่กับความรู้สึกที่สบาย นอนหลับตา เงียบๆสงบสงบไม่กังวลอะไร ให้ใจอยู่กับใจ กายก็พักผ่อน อยู่กับเนื้อกับตัว ส่วนความรู้สึกจะ ได้ยิน จะรู้สึกถึงร่างกายที่กำลังนอน กำลังขยับตัว กำลังเป็นทุกข์ กำลังแก้ทุกข์ กำลัง คิดอะไรไป กำลังคิดอะไรอยู่ หรือกำลังเผลอไป หยุดเผลอแล้วเขาก็ เข้าใจเรียนรู้ ธรรมะ ที่มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วมันก็เป็นไปหยุดลง แล้วก็อยู่กับความสงบสงบเรียกว่าอยู่กับตัว อยู่กับตัวอยู่กับความสงบสงบ อยู่กับตัวที่สงบสงบนั้น ตัวก็จะรู้เองว่าตัว ไปรู้อารมณ์อะไรทางทวารไหน เรียกว่า รู้สึกตัว หรือดูหรือพิจารณา หรือสังเกตอยู่ ก็จะเข้าใจไปด้วย เกิดความเข้าใจไปด้วย เกิดโยนิโสมนสิการไปด้วย เข้าใจไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พิจารณาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อย่างนี้แหละ สาระสำคัญของท่าศพอาสนะก็คือ นอน นอน ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เหลือแต่กายกับใจสดๆอยู่ด้วยกัน ไม่ต้องไปทำอะไรให้อยู่ด้วยกันหรอก ก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว ไม่ต้องไปพยายามอะไรเลย พักผ่อนพักเหนื่อย เหนื่อยมามากแล้ว ทั้งชีวิต พอ พอก่อนเถอะพักผ่อนก่อนเถอะเหนื่อยนักพักก่อน เหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้ว ต้องการพักผ่อนควรจะพักผ่อน ผ่อนคลายตั้งแต่ ศีรษะตา จมูกคอ ไหล่แขน บริเวณลำตัว เอว ขา เข่า ลำแข้งเท้า มือทั้งสองข้างผ่อนคลาย ปล่อยวางไปกับพื้น ใจก็ไม่ต้องคิดอะไร ให้เข้าใจความว่างๆให้คุ้นเคยกับความว่างๆทั้งกายทั้งใจอย่างนี้ ไม่มีคนนั้นคนนี้ไม่มีเรา ไม่มีของของเราไม่ต้องห่วง จางคลาย ความเป็นเรา ความเป็นคนนั้นคนนี้สัตว์บุคคลตัวตน เราเขา ปล่อยความเยื่อใยห่วงใยกังวล ถึงคนสิ่งของ เราเขา ต่างๆให้หมด พักผ่อน เป็นการให้ประโยชน์กับ ชีวิตของ รูปนามขันธ์ห้านี้ กายใจนี้ ได้พักผ่อน พักเหนื่อย ได้มาอยู่กับตัวเอง ได้เข้าใจตัวเอง เขาเป็นธรรมชาติ ให้เขาอยู่กับธรรมะ ให้เขาอยู่กับธรรมชาติ เป็นธรรมชาติบำบัด บำบัดกาย บำบัดใจ เมื่อกายใจ อยู่ด้วยกันสดๆอยู่ด้วยกันอย่างนี้แล้ว จะมีความรู้สึกผ่อนคลายสบาย ให้อยู่กับความรู้สึกที่สบายสบายสบาย นั้นไปเรื่อยๆ อยู่กับความรู้สึกสบายนั้นไปเรื่อยๆ อยู่กับความรู้สึกที่สบาย นอนหลับตา เงียบๆสงบสงบไม่กังวลอะไร ให้ใจอยู่กับใจ กายก็พักผ่อน อยู่กับเนื้อกับตัว ส่วนความรู้สึกจะ ได้ยิน จะรู้สึกถึงร่างกายที่กำลังนอน กำลังขยับตัว กำลังเป็นทุกข์ กำลังแก้ทุกข์ กำลัง คิดอะไรไป กำลังคิดอะไรอยู่ หรือกำลังเผลอไป หยุดเผลอแล้วเขาก็ เข้าใจเรียนรู้ ธรรมะ ที่มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วมันก็เป็นไปหยุดลง แล้วก็อยู่กับความสงบสงบเรียกว่าอยู่กับตัว อยู่กับตัวอยู่กับความสงบสงบ อยู่กับตัวที่สงบสงบนั้น ตัวก็จะรู้เองว่าตัว ไปรู้อารมณ์อะไรทางทวารไหน เรียกว่า รู้สึกตัว หรือดูหรือพิจารณา หรือสังเกตอยู่ ก็จะเข้าใจไปด้วย เกิดความเข้าใจไปด้วย เกิดโยนิโสมนสิการไปด้วย เข้าใจไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พิจารณาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อย่างนี้แหละ